สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืน กับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะสำหรับแขกรับเชิญคุณภาพของดิฉันในคืนนี้มาเป็นคู่ค่ะ เป็นคู่สามีภรรยาที่ประสบความสำเร็จด้วยสิ่งที่ค้นพบ แล้วก็เป็นเคล็ดลับที่ไม่อยากจะเก็บไว้กับตัว หากแต่ต้องการจะแบ่งปันให้กับคนทั่วไป โดยเฉพาะให้สังคมไทยนั้นเติบโตขึ้น แล้วก็เต็มไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่มีความสุข คนที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะคะ ศาสตร์ของทั้งสองท่านที่ค้นพบนี้ เราคุ้นหูกันในระยะหลังนี้ค่ะ ก็คือ NLP นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลก หลายคนค้นหาคำตอบ หลายคนค้นหาว่า เคล็ดลับมันคืออะไร ทั้งสองท่านนี้ไม่ใช่แค่ค้นหาจากเอกสารหรือว่าคำบอกเล่าค่ะ แต่ว่าได้เดินทางไปเรียนในเรื่องนี้กับคนที่เป็นเทรนเนอร์โดยตรงที่ถ่ายทอดเรื่องศาสตร์ NLP ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในระดับเอเชียด้วยนะคะ และวันนี้ทั้งสองท่านก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จกับเราค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์รงค์ จิรายุทัตน์และดร.ดไนยา ตั้งอุทัยสุขค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ดร.ดไนยาเรียกว่าอาจารย์หนิงนะคะอาจารย์หนิงอาจารย์รงค์นะ
หนิงเหมือนกันค่ะ
ครับ
คะ ทั้งสองท่านโอ้โหนี่ครองคู่กันมากี่ปีแล้วคะ
20นะ
20 ปี
20 ปี
<laughs> ค่ะ
ยังมองกันแบบสายตาหวานซึ้งอยู่เลยนะคะ 20 ปีผ่านมาแล้ว ขออนุญาตถามประวัติสั้นๆนะคะดร.หนิงทำอะไรมาก่อนคะ
อืม ค่ะ จริงก็คงเหมือนกับทุกๆท่านนะคนส่วนใหญ่ก็คือ
ค่ะ
กินเงินเดือนมาก่อนค่ะแล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วก็
ทำอะไรคะธุรกิจส่วนตัว
จริงมีเป็นผู้บริหารปั๊มน้ำมันเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
อยู่ในสายธุรกิจพลังงาน
ค่ะ
อาจารย์รงค์ก็เช่นเดียวกัน อยู่ในสายพลังงาน
ผมจริงๆก็เป็นมนุษย์เงินเดือนแหละครับก็คือทำงานมานานกับบริษัทนานาชาติแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะ ค่ะ
เป็นเวลายาวนาน ก่อนที่จะออกมาช่วยธุรกิจทำเกี่ยวกับธุรกิจเรื่อง
ค่ะ
car care นะครับ
ค่ะ จุดไหนคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วอาจารย์รงค์
ก็
อยู่ในองค์กรเดียวมายาวนานเลยใช่ไหมคะไม่ใช่คนประเภทเปลี่ยนงานนู่นนี่นั่น
ยาวนานเลย ยาวนานเลยแรกๆโหแบบเยอะมากผมว่าสัก
กี่ปีคะ เยอะมาก 20-30 ปีองค์กรเดียว
ใช่ครับ องค์กรเดียว
จุดไหนที่มากระทบใจแล้วบอกว่าเอาละไม่เป็นละมนุษย์เงินเดือน
จริงๆตอนนั้นก็คือออกมาก็นึกว่าจะออกมาช่วยทำธุรกิจ
ขยายธุรกิจนะ
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
ขยายธุรกิจ
ตอนนั้น
car care
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าจบ วิศวะก็เลยคิดว่ามาทำแล้วก็
ค่ะ
MBA เพราะฉะนั้นมันก็ทำต่อยอดธุรกิจพวก้นี้แต่ทำไปทำมา
ทำได ค่ะ
พอมาพบศาสตร์ในการพัฒนาตัวเองกลายเป็นว่ามันเป็นกลายเป็น
ค่ะ
passion ที่เปลี่ยนชีวิตโดยสิ้นเชิงไป
เปลี่ยนทั้งชีวิต เปลี่ยนทั้งโลก แล้วก็เปลี่ยนทั้งในครอบครัวด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ แต่ไม่เปลี่ยนคนในครอบครัวนะคะ
ครับ
<laughs> อันนี้ห้ามเปลี่ยน <laughs>
<laughs> อันนี้ห้ามเปลี่ยนนะคะ ดร.หนิงทำงานมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วย เป็นอาจารย์พิเศษในหลายๆแห่งนะคะ อาจารย์ไปสอนอะไร
จริงจบบริหารธุรกิจค่ะก็จะสอนสาขาที่เกี่ยวกับบริหารธุรกิจวิชาตอนนี้ที่ดูแลหลักๆก็คือ
ค่ะ
International Business Management ก็คือ
ค่ะ
ให้นักศึกษารู้ว่าการทำธุรกิจมันไม่ได้จบแค่ในประเทศมันไปอินเตอร์ได้
ค่ะ
มุมมองนั้น
อาจารย์สอนทางด้านการบริหารธุรกิจ แล้วโดยส่วนตัวก็มีธุรกิจที่บริหารเองด้วย ดังนั้นจึงเอาโจทย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยไปสอนเด็กๆได้
ได้ด้วย
มันก็น่าจะอยู่อย่างนั้นได้ ทำไมอาจารย์ถึงยังค้นหาหรือว่าพยายามหาปริศนาของเคล็ดลับความสำเร็จคะ
โอเคจริงๆเวลาที่เราทำงานเราจะพบว่า เรามีความรู้สึกลึกๆเสมออะค่ะว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้มันมีอะไรที่เรายังต้องทำได้มากกว่านี้อีกนะเราก็พยายามจะทำงานมากขึ้นปั๊มน้ำมันเปิด24ชั่วโมง car care เปิดขยายสาขาทำทุกอย่างก็ยังรู้สึกว่า ยังน่ะเรายังเหมือนลึกๆบอกเราว่าเรายังมีความสามารถมากกว่านี้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้ว่าจะเอาอะไรออกมาใช้แต่รู้ว่าเรามี
อืม
ก็เลยเริ่มที่จะ
อืม
อ่านหนังสือไปหาเพื่อนคุยกัน ตรงนั้นเป็นจุดค่ะที่รู้ว่าเฮ้ยมันมีวิชาอะไรที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
แล้วแบบนี้ต้องไปเรียนที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ตอนนั้นคุยกัน โอ้โห เขาบอกว่าต้องไปซานดิเอโกบอกเออคงไม่ใช่มั้ง เพราะว่าธุรกิจเรายังต้องดูอยู่
อืม ค่ะ
เราจะทิ้งไปเรียนทีเดียวเดือนนึงคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
จนมีเทรนเนอร์ค่ะมาสอนที่มาเลเซีย
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปกันดูซิว่าจะเป็นยังไง
เอาใกล้หน่อย ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเทรนเนอร์แบบเดียวแบบชุดเดียวกัน
อืม
ที่มาเป็นทัวร์เอเชีย จากนั้นก็เลยเริ่มเรียนค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ก็หลายวิชาค่ะ 3 วิชา 4 วิชา
ทีนี้ก็ลงลึกไปเรื่อยๆเข้าขั้นหลงใหลในศาสตร์นี้เลยทีเดียว
5 วิชา ใช่ ใช่ค่ะ ทีนี้พอเราเรียนไปเราพบว่า
<chuckles>
อ้าว ที่เราเรียนมาหลาย ๆ วิชาแก่นมันนะคะ คือวิชา NLP
เออ
ตอนนั้นก็เลยอ๋อ เหมือนยูเลกาค่ะว่าอ้าว
ค่ะ
ที่เราเรียนตั้งเยอะอะ มันคือสูตรสำเร็จ แต่ว่าใจแก่นของมันความสำคัญของมันน่ะ คือวิชา NLP นี่นา งั้นเราไปเรียนวิชา NLP ดีกว่า
อ
ไหน ๆ เรียนทั้งทีอย่าไปหาย่อย
ื ม
ๆ เลยเอาหลัก ๆ เลยแล้วกัน
อืม
ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
แปลว่า NLP คือศาสตร์ที่เป็นแก่นของการประสบความสำเร็จในทุกๆแวดวงวิชาชีพหรือขยายต่อยอดไปยังศาสตร์อื่นๆทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ได้ ได้เลยค่ะ
ดังนั้นแปลว่าเราจะเรียนหลักสูตรอะไรก็ตามเนี่ย ในนั้นมันมี NLP อยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเขาจะเลือกที่จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือจับไปขยาย หรือว่าไปทำหลักสูตรแค่บางแง่มุมเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อาจารย์เลยคิดว่าไม่พอแล้ว ไปหาใจกลางหัวใจมันเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โชคดีมาก ๆ ไปเจอครูที่ดีมากๆ
ใครคะ
เราเอ่ยชื่อได้เนอะ
ค่ะ
มิสเตอร์บาร์นี่วี
บาร์นี่ว
มาจากสิงคโปีร์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคนที่เราคิดว่านี่แหละเป็นคนจุดประกาย เพราะว่าเป็นครูที่มีดำรงชีวิตด้วยสิ่งที่ตัวเองสอน
อืม
ไม่ใช่ดำรงชีพ แต่ว่าใช้ชีวิตในอะไรที่เขาสอนเราคือเขาเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้เราเชื่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ศรัทธาในศาสตร์นี้ เพราะผู้ที่สอนเราคือคนที่ใช้มันจริงๆอันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อาจารย์ลองไปหลงไหลกับอาจารย์หนิงเขาได้ยังไงคะ
แรกทีเดียวเนี่ยตอนเขาชวนผมไปเรียนเนี่ยศาสตร์ต่างๆที่มาเลเซียแรกๆผมก็ยังสงสัยโอ้โหเราต้องลงทุนเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเริ่มแรกทีเดียวก็คือเอามาใช้กับธุรกิจตัวเองเขาสอนให้เราทำธุรกิจอยู่บนธุรกิจก็คือเราสามารถที่จะใช้ระบบเข้ามาควบคุมทำให้เรามีเวลาที่จะทำสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราฝันในชีวิตได้มากขึ้นก็รู้สึกว่ามันช่วยได้แต่พอมารู้ถึง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
NLP เนี่ยผมพบว่าอ้าวจริงๆมันก็เป็นปกติเป็นคนที่หลงไหลในศาสตร์ต่างๆตัวอย่างเช่นชี่กงอย่างเช่นฟงสุยอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ เป็นนักเรียนรู้ในแนวพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่แล้ว
ในศาสตร์ต่างๆ พบว่าโอ้ย NLP มันสามารถมาต่อเชื่อมกับอธิบายในศาสตร์ต่างๆได้ดี
ทุกๆศาสตร์
กลายเป็นว่าเลยหลงไหลในการที่จะเรียนรู้ศาสตร์พวกนี้นะครับแล้วพบว่าตอนที่ไปเรียนกับ บาร์นี่วีเนี่ยความที่เรามีพื้นฐานมาค่อนข้างเยอะในห้องก็อาจารย์ก็ชมว่าเอ้ยเป็นคนที่เหมือนกับมีพรสวรรค์ ที่จะเรียนได้ดีได้เร็วแต่จริงๆก็คือเราเอาไปเชื่อมต่อกับทุกศาสตร์ที่เคยเรียนมา
อืม อื
แล้วก็เอาไป apply เอาไปใช้ได้ค่อนข้างดี
ม
ครับ
อืมอย่างงี้นี่เองนะคะอาจารย์ใช้เวลาอยู่นานไหมคะในสมมุติว่าเปรียบเทียบว่าตั้งแต่เริ่มต้นว่ารู้จัก NLP แล้วก็เรียกว่าตกผลึกแล้วจนกระทั่งมาเผยแพร่คนอื่นได้ศาสตร์นี้มันต้องใช้เวลาเรียนเยอะขนาดไหนคะอาจารย์รงค์
จริงๆเราหลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยเราใช้เวลาได้ไม่ได้ออกมาใช้ทันทีนะครับเพราะอาจารย์บอกว่าก่อนที่จะไปสอนคนอื่นเนี่ยเราต้องเอามาใช้เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณปีหนึ่งนะ
โอ
ในการเอาเข้ามาใช้กับธุรกิจตัวเอง
้
ใช่ค่ะชีวิตประจำวัน
ใช้การเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
ค่ะ
เพราะ NLP มันเป็นเรื่อง เกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับตัวคน
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรเป็นปัจจัยความสำเร็จที่จะทำให้ฝันเราเป็นจริง
อื
มันไม่เหมือนกับบางวิชาที่เราเรียนแล้วเราเอามาใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช่ไหมแต่ NLP มันเกี่ยวกับตัวเราเพราะฉะนั้นก็คือเราได้ใช้มันทุกวันใช้กับธุรกิจใช้กับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือแม้แต่บางคนที่เพื่อนๆที่เรียนด้วยกัน
ม อืม ค่ะ ค่ะ
แรกทีเดียวเนี่ย ก็บางคนในนั้นเขาเรียกว่า NLP coaching ในการที่จะช่วยให้คนหนึ่งใช้ค้นพบศักยภาพของเขา
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าตอนที่เรียนอยู่ในคลาสเนี่ยทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายคนเนี่ย ติดตามมาให้ทำในการช่วยในการค้นพบแล้วก็มีการแนะนำปากต่อปากจนกลายเป็นอาชีพในเวลาต่อมานะครับยังไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ค่ะ จาก โดยไม่ได้ตั้งใจจับพลัดจับผลูตอนนี้เลยกลายมาเป็นโคชไปเลย
ครับ โค้ช
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มจากหลงใหลก่อนแล้วก็เรียนรู้อย่างจริงจังเอามาใช้กับตัวเองแล้วได้ผลดีแล้วก็บอกต่อจากนั้นคนที่ได้รับการบอกต่อก็บอกปากต่อปากไป
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่อยๆมาถึงตรงนี้อาจารย์หนิงต้องให้คำนิยามหน่อยค่ะ NLP หมายถึงอะไรกันแน่
NLP ค่ะเป็นโปรแกรม
อืม
จริงๆถ้าเราแยกเป็นคำเนอะตัว P คือ programming อะค่ะมันเป็นโปรแกรมที่รันชีวิตเรา
ค่ะ
ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเรามีโปรแกรมชุดที่มันเหมาะสมที่มันสร้างผลลัพธ์เชิงบวกให้กับเราหรือมีโปรแกรมที่สร้างผลลัพธ์เชิงลบให้กับเรา
อืม อืม
ถ้ามีผลลัพธ์เชิงบวกเราก็ใช้ต่อค่ะแต่ถ้ามีผลลัพธ์เชิงลบเราคงต้องเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับตัวเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วโปรแกรมนี้เราสร้างได้เองไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะมีคำว่า
อืม
L ใช่ไหมคะ
ค่ะ
L คือ linguistic คือเวลาเราโปรแกรมตัวเราอะค่ะ ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ค่ะว่า เราจะใช้ภาษาคำพูดในการสื่อสารกับตัวเรา ให้เรามีพฤติกรรมใหม่ เพื่อในที่สุดแล้วเราจะไปสร้างโปรแกรมใหม่ให้สมองของเรา จนกระทั่งสมองของเราเหมือนกับมีทางเดินประสาทที่เป็นโปรแกรมใหม่ จนกระทั่งมันสามารถให้ผลบวกเป็นอัตโนมัติ
อื
เราก็จะใช้โปรแกรมนี้ในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดผลบวกในชีวิตกับเรา
ตลอดไป
ใช่ค่ะ
ดังนั้นทุกๆย่างก้าวทุกๆปีทุกๆธุรกิจที่ขยายทุกๆสังคมที่เราไปสัมผัสด้วยเราก็ใช้
ใช่
NLP ไปตลอดชีวิตเลยมันก็จะเป็นช่องทางที่เดินไปที่ไหนจับอะไรก็จะ
ใช่ค่ะ
มีแต่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ฟังแบบนี้นะคะ หลายคนคงชักอยากจะเอา NLP ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ามาฟังอาจารย์ทั้งสองท่าน เล่าให้เราฟังหลักการแบบง่ายๆ ว่าท่านผู้ชมจะสามารถเอาศาสตร์แห่งความสำเร็จนี้ไปใช้ได้อย่างไรในแง่ไหนบ้างสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่าน ซึ่งเป็นโค้ช สอนในเรื่องของเคล็ดลับสู่ความสำเร็จค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานะคะ เป็นเล่มแรกโดยสำนักพิมพ์ปราชญ์นะคะ รหัสลับสู่ความสำเร็จหรือว่า NLP ค่ะ ซึ่งอ่านแล้วเข้าใจง่ายมากๆ แถมยัง มีตารางให้สามารถลงมือปฏิบัติได้จริงเป็นการบ้าน อาจารย์ไม่บังคับทำไม่ทำก็ได้ แต่ว่าถ้าทำก็จะเป็นเส้นทางลัดไปสู่ความสำเร็จได้แบบเป็นรูปธรรมจริงๆ ภายในระยะเวลาเพียง1เดือนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ28 วัน
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้อ่านหนังสือนะคะ ถามอาจารย์ก่อนท่านผู้ชมที่เอาละอาจจะเพิ่งเคยฟัง NLP เป็นครั้งแรก แล้วก็เอ๊ะศาสตร์แห่งความสำเร็จเราทำได้จริงๆเหรอ ทำไมชีวิตฉันมันมีแต่กรรม มัน นะคะ บางคนบอกว่าโชคร้ายเป็นเรื่องของกรรม หรือว่า
ค่ะ
บางคนที่เกิดมาในสภาพที่ไม่พร้อมก็บอกเราอย่าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้เลยไม่มีทางไปอย่าไปหวังสูงอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำพูดแบบนี้เนี่ยมันส่งผลอะไรและ
ค่ะ
NLP ช่วยแก้ทัศนคติเหล่านี้ได้ไหมคะอาจารย์หนิง
จริงๆค่ะเรื่องแบบเนี้ยไม่ว่าคำพูดจากผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ตามมันก็คือโปรแกรมชนิดหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
ที่เรารับมาเพื่อดำเนินชีวิต
ตั้งแต่เด็กๆเลยด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ซึมเข้าไปอัตโนมัติถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้นเราก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเราไม่เชื่อแล้วเราอยากเขียนโปรแกรมให้ชีวิตใหม่เราก็ทำได้ค่ะ
ค่ะ ทั้งที่เรายังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมไงอาจารย์
แน่นอนค่ะมันอยู่ที่ว่ามันเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะให้เราอะค่ะคิดว่าชีวิตเนี้ยเราอยากได้ เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรเราอยากบรรลุความสำเร็จอะไรเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีเราจะทำอะไรหนึ่งอย่างฝากไว้ที่โลกนี้มันคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต
ค่ะ
อันนั้นนะคะแล้วจากนั้นค่ะค่อยกลับมาดูว่าแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะเพื่อให้เราใช่ค่ะแล้วแต่หลายคนก็จะเลือกวิธีการลงมือทำอย่างหนัก
ที่จะไปสู่เป้าหมายนั้น
ทำงานขยันทำอย่างดีทำเต็มที่แต่บางครั้งค่ะการทำเต็มที่ก็ยังไม่ได้ส่งผลแบบที่เราต้องการ งั้นก็ต้องลงมาอีก step หนึ่งค่ะว่าในขณะที่เราทำเราคิดอะไรอยู่เรารู้สึกอะไรอยู่
อืม
จริงๆหนิงมีสูตรเวลาที่เราสอนแล้วก็อยู่ในหนังสือด้วยก็คือ I think I feel I do I succeed
ค่ะ
ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จและเราลงมือทำเต็มที่แล้วแต่มันยังไม่ดังใจแสดงว่าอีก2ตัวอาจจะต้องมาปรับจูนใช่ค่ะมาเริ่มจากว่าเราคิดว่าเราเป็นใครเรากำลังทำอะไรอยู่และเรารู้สึกอะไรในการมีบทบาทนั้น
มันมีปัญหาอืม อืม อืม อืม
ในการลงมือทำ
ค่ะ
มันเป็นสมการค่ะถ้ายังไม่สำเร็จก็ถอยลงมาปรับจูนใหม่แค่นั้นเองค่ะแล้วก็ค่อยๆไป
ค่ะ ค่ะ คิด รู้สึกทำสำเร็จ
แล้วก็จะสำเร็จใช่ค่ะ
คิดรู้สึกทำสำเร็จถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งมันพร่องไปก็แปลว่าคุณยังทำไม่ถูกตามสมการนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คิดแล้วไม่ลงมือทำก็ไม่มีทางไปสำเร็จแต่เรื่องของความรู้สึกอะคะอันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเข้าใจยากเพราะว่า
ก็ไม่ได้ใช่
คิดแล้วลงมือทำมันจับต้องได้แต่คิดแล้วรู้สึกเราจะโปรแกรมตัวเองยังไงให้เรารู้สึกที่จะนำไปสู่ความสำเร็จคะ
โอเค ยกตัวอย่างเช่น เราอยากเป็นพนักงานขายดีเด่น
ค่ะ
เราคงต้องมีความรู้สึกว่าถ้าเรากำลังขายลูกค้าให้สำเร็จเราต้องรู้สึกอะไร
อืม
เช่นเราเป็น expert ในผลิตภัณฑ์นั้นๆเราเป็นผู้เชี่ยวชาญใน
ค่ะ
Product ชิ้นเนี้ยที่สุดเลยเราเก่งที่สุดที่จะเล่าให้ลูกค้าฟังว่ามันดียังไง
อืม ค่ะ
มันจะสนองตอบลูกค้ายังไงทันทีที่เรารู้สึกว่าเราเป็น expert ใน Product นี้เวลาที่เราอธิบายเวลาที่เรานำเสนออารมณ์เราจะมาแบบเป็นคนมั่นใจมีความมั่นคงมุ่งมั่นแล้วก็อยากจะนำเสนอเนี้ยให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่า Product เราเนี่ยตอบโจทย์เขาได้
อื
ถามอะไรมาเราตอบได้หมดเลยเราจะมีความมั่นใจเราจะมีบุคลิกภาพที่มันสะท้อนออกไปผ่านการกระทำเมื่อลูกค้าสัมผัสได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกนั้นลูกค้าจะเชื่อมั่นเราแล้วก็ซื้อเรา
ม อืม อืม อืม
แค่นั้นเองค่ะ
อืมค่ะ
แล้วที่สำคัญในสูตรนี้ค่ะเนี่ยจะเริ่มต้นด้วย I ตลอดค่ะ
ค่ะ
I think I feel I do I succeed
อืม
I ทั้งนั้นคือเราเป็นผู้กำหนดใช
เราเป็นคนทำเองทั้งนั้นเลย่ ค่ะ
เรากำหนดได้เราคิดเองได้เรารู้สึกเองได้เราลงมือทำเองได้ผลลัพธ์ก็เราสร้างเองได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์หนิงแค่ยกตัวอย่างแค่สิ่งที่นำไปใช้กับการขายเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากกูรูทางด้าน NLP แล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ตามนะคะก็บอกว่า NLP เนี่ยมันไปใช้ได้กับทุกๆวิชาชีพเลยทุกๆสาขาเลยแล้วก็ตอนนี้มันแพร่หลายไปในทุกๆวงการใช่ไหมคะ
ใช่
วงการสุขภาพวงการความงามวงการวิทยาศาสตร์วงการอะไรก็ได้หมดใช่ไหมอาจารย์รงค์
ใช่ครับวงการธุรกิจก็ได้
ยกตัวอย่างหน่อยค่ะในวงการธุรกิจถ้าเกิดว่าผู้บริหารพนักงานในองค์กรเข้าใจและใช้ศาสตร์ NLP ผลลัพธ์ของธุรกิจมันจะต่างจากที่ไม่ใช้ยังไงคะอาจารย์รงค์
ผมยกตัวอย่างหนึ่ง เรามีอยู่เทคนิคหนึ่งของ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ NLP คือ เขาเรียกว่า modeling success หรือการ cloning ความสำเร็จ
ค่ะ
ก็คือ NLP มันเกิดจากว่าเราจะทำให้คนให้สำเร็จเหมือนอีกคนหนึ่งได้ยังไง เพราะฉะนั้นในวงการธุรกิจเนี่ย ถ้าเราเอา modeling success หรือ cloning ความสำเร็จไปใช้เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถพัฒนาที่ในการเป็นโค้ชสามารถพัฒนาผู้บริหารระดับกลางเนี่ยให้เป็นผู้บริหารระดับสูงได้เร็วขึ้น
อ๋อ
หรือว่าโมเดลธุรกิจที่เขาสำเร็จคนที่สำเร็จมันไม่ใช่แค่เราไปอ่านหนังสือของเขาหรือฟังที่เขาเล่า
ค่ะ
แต่มันจะมีเทคนิคในการที่จะ ดูว่า สภาวะที่เขาเคยฝ่าฟันจนสำเร็จยังไง
ค่ะ
เราจำลองสภาวะนั้นตอนที่ผู้บริหารคนนั้นประสบความสำเร็จ หรือนักธุรกิจคนนั้นประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วเราสามารถที่จะ โคลนนิ่งความสำเร็จของเขา
อืม
ทำให้เราสำเร็จเหมือนกับ
ที่คนคนนั้น
คนที่เป็นต้นแบบให้กับเรา เพราะฉะนั้นในวงการธุรกิจเนี่ยการใช้
อืม
NLP ทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นสำเร็จง่ายขึ้น แล้วก็มีความสุขด้วย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์อธิบายเช่นนี้ แปลว่าการหาต้นแบบแห่งความสำเร็จก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะสำหรับบุคคลทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
คือหา role model หรือว่าหาคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราอยากเป็นแบบนั้น แต่ทีนี้การโคลนนิ่งคนคนนั้นมา มันต่างไหมคะกับการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีต้นแบบ มันทำได้ไหมอาจารย์หนิง อาจารย์รงค์
จริงๆก็ได้เหมือนกัน
จริงๆได้ครับได้คือ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกที่โมเดลลิ่งง่ายที่สุดคือเขาให้ หาความสำเร็จทุกคนมีความสำเร็จในอดีต
อืม
ความสำเร็จบางคนอาจจะสอบได้ดี บางคนเป็นนักกีฬาได้เหรียญทอง แต่พอมาทำธุรกิจหรือมาใช้ชีวิตบางทีไม่อาจจะลืมความสำเร็จนั้นไป
อืม
มันมีเราสามารถที่จะไปหาความสำเร็จในอดีต สภาวะที่เราสำเร็จเรารู้สึกยังไง
อืม
แล้วเรา modeling cloning ความสำเร็จในอดีตของเราในอดีต
ใช่ใช่
อืม
เอาสภาวะนั้นนะความรู้สึกนั้น feeling นั้นน่ะมา
ทำซ้ำอืม
ใช้ ทำซ้ำกับสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเดิม เช่น
อืม
ความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาที่ได้เหรียญทองความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไง
อืม ค่ะ
แล้วเราเอาความรู้สึก feeling ตรงนั้นมาทำธุรกิจ มาทำกิจกรรมอย่างอื่น
ค่ะ
เราสามารถ
อืม
modeling ความสำเร็จของตัวเราเองได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาต้นแบบทั้งเป็นบุคคลอื่นหรือตัวเองที่อยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์หรือความสำเร็จในชีวิตตัวเองเนี่ยมาทำได้
ใช่
แต่ว่าพอเราเอาความสำเร็จหนึ่งไปใช้กับความสำเร็จอื่นๆ
ครับ
แต่วิธีการมันต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพราะความสำเร็จของการเป็นนักกีฬาคือการฝึกซ้อม
อืม
พอจะไปทำธุรกิจมันก็ต้องมีวิธีการอื่นที่บอกว่าพอ I think แล้ว I do
ใช่ค่ะ
ด้วย I think I feel แล้วก็
ไอฟีใช่ค่ะ
I do ใช่ไหมคะ ก็คือพอศาสตร์เนี้ยเป็นแก่นมันก็ทำให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ทุกๆอย่างจริงๆ
ใช่ค่ะ ทุกๆอย่างจริงค่ะ
อาจารย์คะเรื่องนี้เนี่ยเราจะสอนเด็กๆได้ไหมคะ
จริงๆแล้วค่ะ
อืม
เราสามารถถามได้นะคะ
อืม
เช่น เด็กบางคนที่เล่นเกมชนะตอนเล่นเกมคิดอะไรทำยังไงถึงชนะเด็กอาจจะบอกอ๋อหนูมุ่งมั่นหนูเอาจริง
ค่ะ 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 ค่ะ
หนูทำมันทุกวันเลย
ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเราอยากเรียนหนังสือให้เก่งเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ
เพราะหนูเคยทำได้แสดงว่าหนูทำซ้ำได้ใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อหนูก็จะตั้งใจหนูก็จะมุ่งมั่นหนูก็จะ
เอาจริง
ทำแบบเนี้ยทุกวันเพราะฉะนั้นหนูสามารถเล่นเกมได้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูก็เรียนหนังสือได้ เอาความรู้สึกเนี้ย
ค่ะ
มาใช้ในการท่องจำมาการทำการบ้านอ่านหนังสือได้แบบเดียวกัน
ค่ะ
เกิดเด็กคนนี้อยากเป็นนักกีฬาโรงเรียนทำยังไงคะ เหมือนเดิมค่ะ มุ่งมั่นค่ะ เอาจริงเอาจังค่ะ แบบนี้ค่ะใช้ชุดความรู้สึก
อืม
เดียวกัน
อืม
สภาวะอารมณ์เดียวกัน
ค่ะ
มาทำซ้ำในกิจกรรมอื่นแน่นอนกิจกรรมเปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากลยุทธ์ที่เราทำให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ
แต่สูตรของอาจารย์ทั้งสองท่านถึงว่าจำง่ายๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ทุกๆครอบครัวไม่ว่าท่านจะใช้เองในระดับผู้ใหญ่หรือว่าอยากจะสอนเด็กๆก็คือสูตรที่บอกว่า คิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึก
รู้สึก
ทำแล้วก็สำเร็จสี่สูตรที่จำง่ายๆมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เอามาปรับใช้ในครอบครัว
โอเค
ชีวิตครอบครัวมันมีปัจจัยมากมายเลยนะคะแค่คนสองคนมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลย NLP มาช่วยอะไรมาช่วยเชื่อมอะไรและสร้างความมั่นคงและมีความสุขยังไงในครอบครัวได้เหรอคะอาจารย์ช่วยเล่าเคล็ดตรงนี้หน่อยค่ะ
อย่างยกตัวอย่างหนึ่งสมัยก่อนก่อนเรียน NLP เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้องจู้จี้จุกจิกที่จะให้ลูกเนี่ยลูกสาวนะครับเขาเป็นอย่างใจเราก็บอกพูดไปเหมือนกับมันก็ไม่เหมือนกับไม่ได้ตอบสนองเท่าที่เรา
เป็นอย่างใจ ค่ะ ค่ะ
พอตั้งหลังถึงรู้อ๋อลูกเขาเป็นไทป์หนึ่งก็คือว่าเรียนรู้จากภาพ
ค่ะ
เรียนรู้จากภาพได้ดีกว่าเสียงเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดบ่นไปว่าไป
ค่ะ
มันไม่ใช่
มันไม่เข้าสมอง
มันไม่ใช่สื่อเหมือนกับคนเราบางทีจะถนัดในแบบบางคนถนัดมือขวาบางคนถนัดมือซ้าย NLP บอกบางคนเรียนรู้กับสื่อที่เป็นภาพได้ดีกว่าเสียง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
เราพบว่าอ๋อลูกสาวเขาถนัดในแง่การภาพมากกว่าเสียงเพราะฉะนั้นวันหลังเวลาสอนคุยกับเขานะเราจะไม่จะพูดให้น้อยลงจะให้เขา
อืม
visualize ให้เห็นเป็นภาพมากขึ้นื
อ
พบว่าสื่อสารกันได้ดีเข้าใจกันเอ๊ะความจริงเขา
ม
ก็สามารถที่จะทำได้เขาไม่ได้ดื้อ
เขาไม่ได้ดื้อเขาเป็นเด็กดี
อ
เขาเป็นเด็กดี
เออ
าแต่ว่ากระบวนการ
เพียงแต่วิธีสื่อสาร
ใช่ค่ะ
สื่อสาร
เราเองที่สื่อสารกับเขาไม่ถูกต้อง
เราต่างกันอ้อ
ใช่ค่ะ
อย่างงี้ค่ะก็คล้ายๆกับคนที่ถนัด ใช้สมองซีกซ้ายถนัดใช้สมองซีกขวาเหมือนกัน
ครับ
จริงๆมันเชื่อมกันได้หมดขอแค่คนที่ใช้สมองทั้งสองซีกเข้าใจวิธีการสื่อสารแล้วก็เข้าใจคนที่
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เรากำลังสื่อสารด้วยใช้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช้ได้หมดค่ะ
อันนี้ทำให้ที่บ้านเอาล่ะแล้วอาจารย์ ระหว่างคู่ล่ะคะระหว่างสามีภรรยาใช้ยังไงคะเมื่อกี้
อ่า
จริงๆ
คือเรื่องลูก
<laughs> จริงๆก็คือทำให้เราเข้าใจในความต่าง
อืม
เข้าใจกับยอมรับไม่เหมือนกันคือยอมรับถ้าเราไม่รู้จักกันคือถ้าเราไม่ได้เข้าใจกันเราจะ
ค่ะ
ยอมอึดอดทนยอมรับในสภาพที่เขาเป็น
ยอมจำนน
ใช่ๆแต่ถ้าเราเข้าใจเราจะว่าอ๋อ type ของคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างหนิงเป็นประเภท type ความรู้สึกคือเราจะ
ค่ะ
sensitive เราจะ
อือๆๆๆ
คือไม่ใช่แบบที่เป็นผู้หญิงเป็นแต่ว่า
อืม
เราจะไวมากกับ กับความรู้สึกกับบรรยากาศหรือว่ากิจกรรมที่เราชอบจะต้องลงมือทำจะต้องไปสัมผัสเป็น
อืม
operation type อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่อย่างของอาจารย์รงเขาเรียกว่าเป็น AD
อืม
AD คือเป็น thinking type
ค่ะ
หมายความว่าให้เขาค่อยๆคิดมีกระบวนการกลั่นกรองออกมาเป็น step แล้วจึงเริ่มลงมือทำแต่ของหนิงเนี่ยเป็นพวกลุยเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วก็อ๋อที่เขา
ที่เขายังนิ่งอยู่
ช้า ใช่เพราะเขากำลังคิด
บอกแล้วทำไมยังไม่ทำอะไรสักทีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในกระบวนการใช่
เป็น
ไทยจึงต่างกัน
คนละประเภทกัน
ไทยต่างกัน
วิธีการประมวลผลและก็การเริ่มลงมืออยู่ในจุดที่ต่างกันอันนี้สามีภรรยาสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่
ใช่ครับจริงๆถ้าเราเข้าใจว่าไทยต่างกันเราก็จะรู้ว่าอ๋ออีกคนนึงเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่เข้าใจเราแต่เขาเป็นกระบวนการในการคิดของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ละไทยก็ไม่มีไทยไหนดีกว่าไทยไหน
ไม่ใช่ถูกใช่ผิดค่ะไม่ใช่
ไม่มีเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเขาต่างกัน
ค่ะ
นะครับอย่างไทย AD เนี่ยจะ sensing อยู่ภายใน
ค่ะ
logic thinking ต้องเป็นเหตุเป็นผลเพราะฉะนั้น sensing ภายนอกก็จะต่ำเพราะฉะนั้นบางทีเวลาเขางอนบางทีเราจะบางทีไม่ค่อยรู้
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพอ sensing ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยเขาเข้าใจเราเนี่ยมันทำให้การสื่อสารเนี่ยชีวิตคู่ก็จะดีขึ้น
ชีวิตคู่ก็ราบรื่นขึ้นไม่งั้นคนงอนก็เมื่อไหร่จะง้อสักทีรู้หรือยังเนี่ยว่าเรา
ครับ อะไร
บอก
งอน
อย่างเงี้ย
เลยค่ะบอกเลยว่าตอนนี้งอน <chuckles>
<laughs> ตอนนี้พอ
พอรู้แล้วบอกเลย
รู้ว่า type อ่ะพอรู้แล้ว ไม่พอใจนะเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะต้องบอกเลยค่ะ
เออ
ต้องบอกเลยไม่งั้นก็
ใช่ค่ะ
อืม
รอไปเถอะ
รอไปเถอะ
ทั้งเดือนยังไม่ง้อเลย
เขาต้องไม่เข้าใจ
ใช่
<laughs> นี่คือการใช้ศาสตร์แห่งความสำเร็จมาใช้ในชีวิตคู่
<chuckles> ใช่ค่ะ
มาใช้กับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกซึ่งแปลว่าไม่ใช่เรื่องที่จะคุยกันเฉพาะในองค์กรในแวดวงของนักบริหารจัดการที่จะเรียนรู้เรื่องศาสตร์
ได้ก็ด้วยเช่นเดียวกัน
NLP เท่านั้นจริงๆมันลงได้ทุกระดับเลยแล้วก็มีประโยชน์มากๆส่วนเรื่องของการรู้จักคนนะคะว่าเป็น
ครับ
type ไหนหรือว่าเป็นคนประเภทไหนเนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะอาจารย์ก็อธิบายนะคะประเภท AD เป็นยังไงประเภท V เป็นยังไงประเภท A ประเภท K ซึ่งอาจจะไม่มีเวลาอธิบายในรายละเอียดทั้งหมดในรายการของเรานะคะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าคนแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันจริงๆซึ่งถ้าเรียนรู้และยอมรับเราก็สมานหรือเชื่อมความแตกต่างนั้นเพื่อให้เกิดความสุขกันได้ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวหรือในองค์กรนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจในช่วงสุดท้ายค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้าย อาจารย์รงค์และอาจารย์ดนัยยานำหนังสือมาฝากแฟนๆรายการของเราด้วยนะคะ 10 เล่มสำหรับท่านผู้ชม Lightning Talk ค่ะ โพสต์เข้ามาในแฟนเพจของเราใน Facebook นะคะ ว่าท่านได้รับข้อคิดและแรงบันดาลใจอะไรจากรายการของเราในคืนนี้ 10 ท่านแรกตามกติกาเราจัดส่งให้ทางไปรษณีย์เหมือนกับทุกๆ ครั้งนะคะ อาจารย์คะสุดท้ายละอยากจะทิ้งท้าย อยากจะให้แรงบันดาลใจหรือเคล็ดลับสั้นๆ สู่ความสำเร็จให้เราเชื่อมั่นยังไงคะเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับหนิงนะคะก็ เขียนไว้ในหนังสือว่าเราเป็นได้มากกว่าที่เราเคยคิดนะคะเราเป็นคนกำหนดค่ะว่าเราอยากสำเร็จมากแค่ไหนเราอยากทำอะไรให้มากขึ้นอีกแค่ไหนเราอยากทำให้มันดีขึ้นอีกแค่ไหนเรากำหนดได้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเราคิดว่าเราเป็นใครเราจะทำอะไรให้สำเร็จเรารู้สึกอย่างไรสภาวะอารมณ์คืออะไรแล้วเราสร้างผลงานค่ะฝากความสำเร็จไว้ในฐานะที่เกิดมาเป็นคนคนหนึ่งค่ะต้องฝากอะไรไว้กับโลกสักหนึ่งอย่างค่ะ
ค่ะ อาจารย์รงค์ค่ะ
อยากจะฝากเรื่องให้พวกเราทุกคนนะครับ ให้ความสำคัญหรือระวังกับสิ่งที่เราคิด เพราะสิ่งที่เราคิดบ่อยๆเนี่ยหรือสิ่งที่กลายเป็นมันจะกลายเป็นความเชื่อของเรา มันจะกลายเป็นโปรแกรมที่เรารันชีวิตของเรา อาจจะเป็นโปรแกรมบวกหรือโปรแกรมลบตามที่เราคิดเราเชื่อบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำมันไปบ่อยๆเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันจะกลายเป็นพฤติกรรม กลายเป็นอุปนิสัย แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมชะตาชีวิตของเรา
ดังนั้นต้องรู้เท่าทันว่าเราคิดอะไรอยู่
ถูกต้องครับ
ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะอันนี้ทางพุทธก็ช่วยได้นะคะคือมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลา
ต้องครับ ใช่ครับ
อันไหนที่กำลังคิดเป็นบวกก็ดำเนินต่อไป
ถูกต้อง
อันไหนที่กำลังคิดเป็นลบ เอาออกไปซะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ นี่ก็คือเคล็ดลับความสำเร็จนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆ ครอบครัวสำหรับแฟนๆ ช่อง 3 Family นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ อาจารย์รงค์ จิรายุทัตน์และดรดไนยา ตั้งอุทัยสุขค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะจะติดตามผลงานอาจารย์ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
และถ้ามีเรื่องดีๆมาเผยแพร่กันอีกนะคะ วันนี้เราทั้ง 3 คนลาท่านผู้ชมไปก่อนกับพลังบวก พลังดีๆ และศาสตร์สู่ความสำเร็จในคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ